แม้จะไม่สมบูรณ์ แต่ Jurassic World Rebirth ก็มอบบรรยากาศและงานภาพที่มีแสงสีที่ตอบรับกับทิวทัศน์ป่าเขา หรือผืนน้ำได้อย่างลงตัว ผสานเข้ากับไดโนเสาร์ได้อย่างกลมกลืน และไม่หลุดออกจากบรรยากาศของโทนหนัง จุดเด่นในการกลับมาของไตรภาค Jurassic World ในภาคที่ 4 นี้ กับ Jurassic World Rebirth หรือภาคที่ 7 หากนับรวมไตรภาค Jurassic Park รวมด้วย หากใครที่ชื่นชอบบรรยากาศของ Jurassic Park คุณจะได้สัมผัสมันอีกครั้งใน Jurassic World Rebirth นับว่ามอบบรรยากาศที่ราวกับดึงจุดเด่นต่างๆ และสิ่งที่คนจดจำนำมารวบรวมกันใน Rebirth แบบอัปเกรด งานสร้าง จังหวะหนัง และความระทึกที่มากขึ้น แม้เรื่องราวจะขาดขาดเกินเกินๆไม่พอดิบพอดี และเนื้อเรื่องที่วนอยู่ในวงจรเดิมๆ ตามสไตล์จูราสสิก แต่หากใครไม่สนใจในเนื้อเรื่อง หรืออะไรที่มากไปกว่า การได้เห็นไดโนเสาร์แล้วล่ะก็ ภาคนี้สำหรับส่วนตัว ยกให้เป็นอันดับที่ 3 ที่ชื่นชอบรองจากจูราสสิคพาร์คภาคแรก กับ Jurassic World ภาคแรก แล้วก็ต่อด้วย Jurassic World Rebirth ภาคนี้เป็นอันดับที่ 3 Jurassic World Rebirth มอบประสบการณ์ด้านความตื่นเต้นระทึกใจ ผ่านมุมมองที่หลากหลาย และวิธีการนำเสนอเหล่าไดโนเสาร์ที่มาตลอดเกือบทั้งเรื่อง และซีนที่สวยงามแบบมากๆ โดยเฉพาะฉากน้องคอยาวสวยจริงๆ โดยรวมค่อนข้างชอบบรรยากาศและจังหวะในภาคนี้ แม้จะไม่ได้ชอบมากที่สุด แต่โดยรวมก็ไม่ผิดหวัง แต่สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจนก็คือ ภาคนี้ความโหดลดลง และ save ฉากสยองอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ไม่ได้ทำให้เสียอรรถรสอะไร โดยรวมก็ทดแทนด้วยฉากชวนเสียวเยอะอยู่ และฉากตกใจก็มีมาอย่างพอดิบพอดี แม้ตัวละครบางตัวจะขัดใจไปบ้างก็ตามที เชียร์เลย หากใครอยากเห็นไดโนเสาร์เยอะๆ ไม่สนใจเรื่องราวอะไรใหม่ๆ หรือหลุดออกจากกรอบเดิมๆ Jurassic World Rebirth จะเหมาะกับคุณอย่างแน่นอน ได้เห็นไดโนเสาร์เยอะแบบที่ควรจะเป็น และการสร้างสรรค์คิวออกตัวของไดโนเสาร์แต่ละตัว ให้ได้มีพื้นที่ฉายแสงเป็นของตัวเอง ถึงไดโนเสาร์กลายพันธุ์ที่ควรจะเป็นตัวหลักจะจืดกว่าที่ควรจะเป็นก็ตามที รวมทั้งช่วงแรกอาจปูเนื้อเรื่องนานไปหน่อย แต่หลังจากนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่ ช่วงต้นเรื่องแอบมีความเอเลี่ยนหน่อยๆ แล้วก็คล้ายๆ Final Destination ด้วย ขำๆยังไงไม่รู้ แต่สิ่งที่พิเศษดีในภาคนี้ที่แอบชอบคือ การเล่นฉากเกี่ยวกับน้ำที่มากขึ้น และชวนเสียวขาอยู่เหมือนกัน และก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของไดโนเสาร์ด้วย สรุปคือมาในแนวทางที่ใครหลายคนคุ้นเคย และเป็นแนวทางที่สามารถรับชมได้อย่างเพลิดเพลิน และเติมเต็มไปด้วยบรรดาไดโนเสาร์ภายใต้ความลุ้นระทึก ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกเสียดายเงิน แต่ก็แอบคาดหวังเส้นทางต่อจากนี้ ให้สร้างสรรค์ในส่วนเนื้อหาเพิ่มด้วยก็ดี เพราะเท่าที่เห็นการออกแบบ และการสร้างสรรค์ฉากลุ้นระทึก ยังคงทำงานได้ดี และมีความใส่ใจในการนำเสนอแบบสัมผัสได้ ไปรับชมกันเลยกับ Jurassic World Rebirth หรือชื่อในภาษาไทยอย่าง Jurassic World กำเนิดชีวิตใหม่ และเสียงพากย์ไทยดีมากๆจ้า